ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ มาเยี่ยมสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อหนองหว้าครับ หลังจากฝนตกติดต่อกันหลายมื้อเลยพี่น้องครับ นี่ครับเพิ่นได้ขยายคอกมาครับขยายคอกมาอีกแล้วครับ แล้วก็มาเพิ่มนะครับ มาเพิ่มไฟครับไฟโซลาร์เซลล์เฮาครับนี่เป็นไฟเหลืองไฟเหลืองไฟแดงนะครับ นี่ครับขยายออกมาอีกแต่ก่อนนั้นเพิ่นก็ได้เทพื้นนะครับแต่ว่างัวล้นคอกครับเพิ่นแยกมาเป็นล็อกเป็นล็อกเลยครับนี่ครับนั่นครับคอกนี่ครับ จากแต่ก่อนเป็นคอกพื้นบ่มีนะครับเพิ่นก็เลยเทนะครับ เทพื้นออกมานี่ก็ล้นออกมาสามตัวเลยพี่น้องครับนี่สามตัวแล้วครับล้นออกมานะครับ นี่ปัญหาแบบนี้นะครับ พี่น้องเปรียบเทียบเลยครับ ระหว่างเทพื้นกับบ่เทพื้นพี่น้องครับชมเลยครับนี่ครับนี่คอกนี่บ่เทพื้นปัญหาก็เริ่มเห็นคอกแฉะคอกจื้นนะครับบ้านเฮาเอิ้นคอกแฉะนะครับ นี่งัวก็บ่ได้นอนนี่พี่น้องถ้าคอกแฉะนี่ก็เป็นคอกเทพื้นนี่พี่น้องนี่งัวก็ได้ยืนกินนะครับ สบายเลยนะครับ ช่วงนี้ครับถ้ามีการเทพื้นเพิ่นก็ปรับพัฒนามานี่ครับ ก็ได้สอบถามเจ้าของเพิ่นครับว่า แล้วฝนนี่แหละครับ แล้วฝนเพิ่นก็สิมาเทพื้นต่อนี่ครับสามล็อกสามตัวนี่ครับนี่ครับบรรยากาศนะครับ อีกสามตัวนี่เพิ่นก็สิแล้วเขาแล้วน้ำนะครับเพิ่นก็จะปรับมาเทให้เพิ่นขยายออกมาครับ นี่ เป็นงัวสายต้นน้ำสายพัฒนาเลยพี่น้องครับนี่งัวสายต้นน้ำสายพัฒนานี่ครับอยู่แบบนี้เลยนี่ครับเจ้าของเพิ่นกำลังสิเอาลงฟางเลยพี่น้องลงฟางในช่วงบรรยากาศช่วงบ่ายๆไปหาค่ำเนี่ยครับลงฟางก่อนนี่ครับฝนก็ตกติดต่อกันหลายมื้อครับก็สงสัยว่าสิมีมื้อนี้แหละครับฝนมาตกครับฝนมาตกก็สงสัยสิมีมื้อนี้แหละนี่ครับมันกำลังลงฟางกับฟางมาลงเพิ่นกินก่อนนี่ครับ การดูแลงัวในช่วงหน้าฝนก็สำคัญในพี่น้องครับ ถ้าคอกจื้นคอกแฉะเพิ่นก็สิบ่ได้นอนนะครับบ่ได้นอนแตกต่างกับเทพื้นครับถ้าเพิ่นเทพื้นนะครับเพิ่นก็สิเป็นการดีเลยบ่ได้ลงเล็บนี่พี่น้องบ่ได้ลงเล็บนะครับก็เลยมาเก็บเล็กเก็บน้อยครับฝากพี่น้องเฮานะครับตามภาษาคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับ นี่ก็เป็นงัวสาวนะครับงัวสาวล่อสม นี่ก็เป็นงัวนมเลยครับพี่น้องครับ นี่เพิ่นก็ได้ไปซื้อมาเป็นปีเลยครับ ปีกว่าแล้วครับนี่ซื้อมาจากตลาด1500นะครับนี่ครับ1500นี่ก็เป็นงัวนมงัวรุ่นเพิ่นก็คัดมาแบบนี้นะครับ แยกออกมาไว้ก่อนนี่ครับก็ยังบ่ได้เทพื้นนะครับ นี่ ดินเริ่มทรุดแล้วครับฝนตกติดต่อกันหลายมื้อครับ ดินเริ่มทรุดนะครับ ปัญหาสิลงเล็บแหละครับ ปัญหาตามมาคือเล็บ บรรยากาศเก็บฝากพี่น้องเฮาติดไฟไว้ครับท้ายคลิปนะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้ได้ความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าได้มี บุญกุศลนำตุ่มนำสู่ทุกบาทยางครับก้าวว่าสวัสดีครับ